ร้านพิซซ่าที่แรกของอำเภอท่าใหม่ครับ Tiger Pizza ครับ สวัสดีครับ PNmemory ครับช่วงแค่อยากกินในวันนี้ครับพาทุกท่านมาที่ร้าน Tiger Pizza เตาถ่านนะครับบ้านสวนอำเภอท่าใหม่ครับร้านนี้นี่บอกคนมาเยอะมากโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะมากันเยอะมากๆถึงกับมีโต๊ะจองกันเลย นี่ผมมาผมโชคดีว่ามันมีโต๊ะว่างอยู่นะครับปกติไม่ได้มานั่งกินที่ร้านครับสั่งกินที่บ้านนะครับ บรรยากาศของร้านเนี่ยจะอยู่ในสวนนะครับร้านจะตั้งอยู่ที่สวนเลยเข้ามาไม่เท่าไหร่แล้วก็การตกแต่งร้านจะเป็นแนวกึ่งโบราณกึ่งสมัยใหม่แต่ดูแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ สำหรับร้าน Tiger Pizza เนี่ยถ้าทุกคนได้มาเนี่ยจะรู้สึกบรรยากาศในนี้จะร่มเย็นนะครับเพราะว่ารอบเนี่ยจะมีสวนเพียบเลยนะครับ สำหรับรายการอาหารในร้าน Tiger Pizza นะครับหลักๆก็จะเป็นพิซซ่านะครับหน้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้ามาการิต้าหน้ารวมหน้าปูอัดนะครับแล้วก็จะมีสปาเกตตี้ คือพูดง่ายๆว่ามีหลายๆอย่างนะครับแต่เน้นหนักไปทางอาหารอิตาเลียนซะมากกว่าเพราะว่าที่ดูรายการอาหารมาเนี่ยก็จะเป็น รายการอาหารพิซซ่ากับสปาเกตตี้เป็นส่วนใหญ่ โดยเมนูที่อยากแนะนำนะครับสำหรับคนที่มาแล้วนะครับอยากจะลองเมนูใหม่ๆนะครับก็จะเป็นพิซซ่าซาลามี่นะครับโดยจะมีซาลามี่ผสมกับชีสนะครับแล้วก็ในส่วนของสปาเกตตี้ก็อยากจะให้ลองสปาเกตตี้ผัดฉ่าซีฟู้ดดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ที่รายการอาหารที่ผมไม่พลาดก็คือไก่เม็กซิกันครับสั่งมาทุกรอบมาสั่ง เหงื่อแตกปะ คลิปนี้นะครับ PNmemory ครับพาทุกท่านนะครับมากินพิซซ่าที่ร้าน Tiger Pizza นะครับร้านพิซซ่าร้านแรกและร้านเดียวนะครับในอำเภอท่าใหม่ครับอยากให้ทุกคนนะครับมาชิมความอร่อยของพิซซ่าที่นี่ครับ Tiger Pizza ครับ